ยังไงดีงานพระราม8อีกแล้วครับยังไงต่อครับดอกนี้ครับ13มีตัวโชว์หรือเปล่าไม่ครับเป็น17ตัวแล้วยังไงยังไงบทรอบเอา14คูณ3 4ไปโอ้ยรับเละไปเลยครับจบวันนี้ครับดูครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวีดัสสวัสดีพ่อพี่น้องนักปั่นทุกท่านเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บที่มีชื่อว่า Level Up X69 นะแล้วก็มากับเกม Buffalo Win นะครับกระทิง PG ของเรานะไปครับ วันนี้พุทธนี่110 บาทนะจ๊ะมีเสียงหมาป่าหอน ด้วยครับไปครับ วันนี้10 บาทไปก่อนเลยครับเผาหัวไปครับท่านผู้ชมไปครับ ดอกแรกครับเปิดเทอร์โบครับลืมครับไปครับดอกที่2 3 4 free spin ยังไง free spin มาแล้วโอ้โหเรียบร้อยเข้า free spin ชัดเจนไป4ดอกเลยยังไงล่ะยังไงล่ะมาว่ะท่านผู้ชมไปครับ12การฟรีหมุนไปก่อนเลยครับดูว่าไม่จำเป็นต้องมีหลักพันหลักร้อยก็เล่นได้นะจ๊ะท่านผู้ชมBuffalo Win ทำงานแล้วจ้าพี่กระทิงของเรา ตึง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 ไอ้ครับโอ้โห J กับ Y ตรงนี้เป็น Y นะท่านผู้ชมดูครับพี่กระทิงของเราเปลี่ยนเป็น Y นะตรงนี้คือ Y นะถ้าเป็นรูปกระทิงอย่างนี้นะ ไปครับคูณ3ไปก่อนเลย33 บาทยังไง free spin ดอกนี้โอ้โหทำไมอันนี้นะบวกเพิ่มเลยนะ3ตัวนี่บวกเพิ่มเลยนะท่านผู้ชม ยังไม่มาครับยังไงต่อครับ ยังครับยังครับยังครับ Y ดอกนี้มาแล้วครับ Q กับ Y ครับยังไงแถว4มาเลยครับคูณ4มารอแล้วยังไง ไปก่อนเลย72 บาทนะ ค่อยๆไปครับเพิ่งเริ่มต้นนะในนี้หมาป่ากับเสือนะเสืออะไรไม่รู้หรือสิงโตตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อะไรไม่รู้เนาะ <laughs> โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง ไปครับผมโอ้โห คูณ7ก็ไปครับเงินรางวัล super mega ไปครับ882 บาทเอาแล้วครับเริ่มคึกคืนเข้าแล้วฮะ นี่ครับดูครับแต่โคตรทีครับเว็บตรงไม่ผ่านเยี่ยนที่มีชื่อว่า Level X69 นะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะแล้วเกมนี้ Buffalo Win นะไปลองกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ครับผมไปกันต่อเลยฮะ738 super mega มา free spin ยังเหลือครับท่านผู้ชม free spin ยังเหลือฮะ ยังไงต่อครับดอกนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าให้ครับคูณ10มารอแล้วยังไงครับคูณนี่ครับตัวคูณคงที่นะได้ไป330 บาทครับ พังงาดอีกแล้วท่านผู้ชมกระทิงพังงาดอีกแล้วนี่โอ้ยมาอีกแล้วนะทันใจจริงๆครับดูว่า K 15ตัว Q 14ตัวตรงนี้เป็น Y ครับเปลี่ยนเละเทะไปหมดเลยเอา11คูณ58เข้าไปครับรับไปอีกครับ638นะฮะมา 2,700 แล้วท่านผู้ชมจากทุน110 บาทเท่านั้นจ้ะ ดูกันต่อครับ จะเป็นสุดท้ายยังไง Free spin free spin ไม่มีตัวโชงครับหมดแล้วนะฮะรางวัลรวมมาได้เป็นหมด 2,693 บาทนะฮะกดรับรางวัลไปนะท่านผู้ชมมาขึ้นเป็น100ไปเลยแล้วกันนะปรับเขาให้มาถึงพี่หมาก็ออกมาเลยคู่กับวายนะจ๊ะไปก่อนเลย300 บาทครับพี่หมาบอก แต่ผมไม่เคยดูดม้านะท่านผู้ชมอย่าซีเรียสนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> ไปแล้วไปเรื่องม้าแล้วยาม้าซะแล้วเฮ้ย มาแล้วครับดอกนี้พี่อะไรเนี่ยพี่เสือป่าหรือสิงโตก็ไม่รู้นะโอ้ยหน้าตาแบบนี้ยังไงดุจัดเลยครับ18เรียกเป็นอะไรดีเรียกเป็นสิงโตตัวเมียดีกว่าครับมับเข้าให้ครับ25แล้วครับท่านผู้ชมยังไงดอกนี้28เข้าแล้วครับ28 ตัวครับเอา6คูณ 1,400เข้าไปครับบับเข้าให้ครับโอ้โห ขึ้นรางวัลไปเลยครับท่านผู้ชมบับเข้าให้ครับดูว่า super mega ไปครับ 8,400 บาทนะ มา ขึ้น 11,000 แล้วครับไปที่ bet 400ครับค่อยๆขยับไปนะ แตก 10,000 แล้วจากทุน110 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมเอมาแล้วครับ1จอกยังไงต่อครับ free spin ดอกนี้มาแล้ว2ตัวขาดตัวเดียวเท่านั้นนะหมดรอบฮะ ได้ไปก่อนเลยประมาณ 2,560 ไป500 บาทครับค่อยๆขยับไปฮะ เคครับอันนี้เป็นตาของเคครับโอ้โหได้ไป800ท่านผู้ชมกำไรอยู่ฮะ free spin ยังไงครับมาอีกแล้วครับ free spin โอ้โห สวยงามตามตรงเรื่องจริงๆครับปีกระทิงของเราดุแน่นอนครับวันนี้ครับดูครับ 12,000 เข้าแล้วจากทุน110 บาทนะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องมีหลักพันนะบอกเลยนะหลักสิบหลักร้อยก็แตกได้นะท่านผู้ชม ถ้าตั้งใจเล่นนะแล้วก็ดูจังหวะนะท่านผู้ชมดูครับ ยังไงต่อโอ้โห 1,400 เข้าไปครับคูณเข้าไปครับ 4,200 ยังไง บับปีอินซีของเราออกมาแล้วครับกับเคครับคู่เคมาเลยครับตรงนี้เป็น12ตัวกับเค11ตัวยังไงบับเข้าให้ครับเอา 2,900 คูณ4เข้าไปโอ้โห ขึ้นรางวัลไปอีกแล้ว 11,600 บาทมากันต่อครับ กับ free spin ที่เหลือครับโอ้โหพี่มากระสิบมาแล้วครับวายเต็มข้อดอกนี้ครับยังไงเปิดแถวแบบนี้กลายเป็น16ตัวกับ10กับ15ตัวยังไงพี่ม้ามาอีก3ตัวกลายเป็น19แล้วยังไงต่อวายชงดอกนี้พี่ม้ากลายเป็น24แล้วเฮ้ย เอาเรื่องมาอีก1ตัวเป็น25แล้วยังไงเลยไปหน่อยครับเอา8คูณ4บันหน้าเข้าไปครับดอกนี้ครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกแล้วฮะดอกนี้ครับประหลัดต้องลาออกเลยนะ super mega ไปครับ 36,000 บาท ประหลัดลาออกแล้วมานั่งปั่นสล็อตบอกเลย <laughs> มาเด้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  พี่หมาดอกนี้มาแล้วครับกับพี่กระทิงวายของเรายังไงต่อครับคูณ4ก็ไปครับ มาแล้วครับเป็น11ตัวแล้วครับเป็นพี่ม้า11ตัวนะไม่ใช่เสือ11ตัวนะบับเข้าให้ครับโอ้โหเอา 2,200 คูณไปอีก11นะท่านผู้ชมดูฮะรางวัลเมกะไปครับเป็น 24,750 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม 88,000 แล้วครับวันนี้นะ แตกหนักจริงๆครับ Buffalo Win นะดูครับ สุดยอดนะ 88,000 ท่านผู้ชม 88,000 แล้วเฮ้ยดอกนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องดิเฮ้ยยังไงดีงามพระราม8อีกแล้วครับยังไงต่อครับดอกนี้ครับ13มีตัวโชว์หรือเปล่าไม่ครับเป็น17ตัวแล้วยังไงหมดรอบเอา14คูณ3,400ไปโอ้โห รับเละไปเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ครับดูครับเงินรางวัล super mega ไป 48,300 บาท ขึ้นแสนแล้วท่านผู้ชมโอ้โหโหดจัด โหดจัดพี่กระทิงมาดูวันนี้นะดูจัดเลยครับวันนี้ครับ PG แล้ว Buffalo Win นะเงินวันรวมครับมาดูกันนะได้ไปทั้งหมด 124,850 บาทนะจ๊ะรับรางวัลไปเลยนะครับโอ้โห 130,000อีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้จากทุน110 บาทนะจ๊ะไม่ผิดหวังจริงๆนะเล่นเว็บตรงไม่ผ่านในเย็นแบบนี้นะ โอเคนะใครอยากแตกแบบนี้อยากสนุกแบบนี้นะลิงก์สมัครใต้คลิปครับจิ้มกันไปได้เลยนะผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วนะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฝากถอนระบบ auto ภายใน24 ชั่วโมงด้วยนะแอดมินบริการใจดีที่สำคัญนะรองรับระบบ True Wallet รองรับธนาคารด้วยนะฮะ ไปจับจองที่นั่งกันได้เลยนะโอเคฝากกันไปด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ของผมมาด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบาย